บรรยากาศการลงแขก ดำหน้าครับซอยกันโอ้ยมวนบ่มวนบ่ บรรยากาศไปเด้ ผู้มวนกับมวน คน มีแต่เอื้อนลงไปเตะกาซอยคือสิบ่ไหวยางยังสิเตะขาเจ้าของลมแล้ว <laughs> โอ้ย ปะเซียนก็มาเอ้า บางคนว่าผมก็ฮู้จัก เพิ่นฮู้จักบ่ทุกคนผมเกิดอยู่วังแซ่เด้ บางคนถามว่าเจ้าก็ฮู้จักบ่ทุกคนผมเป็นคนบ้านวังแซ่เด้อครับ เกิดอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่หากินอยู่นี่ครับ ผู้ตัดสะดือผมก็เป็นแม่ใหญ่วันเว้ย ครับ แม่ใหญ่เฒ่าเฮาแปดสิบเอ็ดปี ผล
มาเลยเนาะ
แข็งแรงเนาะยายเนาะเจ้าได้เนาะอ๋อยายลองแล้วดิ ต้นตำรับเกิดแต่พอบ้านวังแซ่พุ่น <laughs> ครับ บ้านเลขที่หนึ่งกับบ้านแม่ใหญ่วันเนาะ
เออ
หัวเพิ่นซื้อหยังบ่ลืมแล้วแม่ใหญ่
บ้านของเฮือนบ่
แม่น
สามศูนย์
บ้าน พ่อใหญ่หยังนอพ่อใหญ่พ่อของพ่อใหญ่จ้อยนะซื้อหยังก็ลืมล่ะ
พ่อใหญ่สมบูรณ์
พ่อใหญ่สมบูรณ์เนาะบ้านเลขที่หนึ่ง
เออ
โอ้ยขอบคุณครับ
ของเฮา
บรรยากาศ
ของเฮาสามสิบ
ถอนกาเด้อครับนี่กาเพิ่นงามงาม
เออ
กาเพิ่นจักมื้อเลยแม่ป่านี่
ใช่
กาเพิ่นจักเดือนจักมื้อนี่ประมาณ
เดือนกว่านี่
กาเดือนกว่างามเด้อครับกานี่อาจจะพ่อปุ๋ย
ย่างที่ได้ก็บ่เกินเดือนหนึ่ง
เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นนี่
ห้ามื้อหกมื้อนะ
เฒ่าแก่เพิ่นนี่ปุ๋ยหลายนะเพิ่นก็เลยใส่ปุ๋ยลงไปเต็มที่เลยพุ่น กางามงามกีบบ่งามเลย
เฮือนเฒ่าพระแห้งเฒ่าแก่เพิ่น
ถ้าเฮือนเฒ่าแก่เพิ่น
เออ
บรรยากาศพี่น้องซอยกันบางคนบอกว่าแอดมินเจ้าบ่ลงไปซอยเขาเจ้าดำหน้า สภาพย่างยังบ่ไหวเลยสิผมย่างลงไป <laughs> สิให้ผมลงไปซอยเพิ่นก็ห้วยพอดีแล้วเอิ้นหนึ่งหกหกเก้ามาหามพุ่นแล้วนี่ ครับ บ้านวังแซ่ครับพิกัดอยู่นี่เด้อครับมื้อในวันที่สี่เบิดมื้อฝนกำลังสิมาบานเอาเบิ่งเจ้าเข้าไปครับ พักกันเตรียมผ้ากันฝนมาบ่ล่ะ โทษครับ มีแต่รุ่น รุ่นดึกหรือรุ่นรุ่นอายุหลายเลยนะครับรุ่นนี้ <laughs> ขอบคุณที่พี่น้องกดติดตามกันมานะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปเบิ่งบรรยากาศของการ ลงแขกเฮ็ดไฮ่ใส่หน้าบ้านผมยังมีให้เห็นกันอยู่ด้วยครับแบบนี้ ที่อุบลราชธานีบางคนบอกว่าโอ้ยอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้นานๆเด้ ก็อยากเห็นนานอยู่แล้วครับมันเป็นฤดูกาลจะน้อยกับเบิดฤดูกาล ดำหน้าล่ะครับต่อไปแล้วก็สิถึงสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยวนี่เพิ่นสิใส่ รถเกี่ยว นะครับปีนี้บางคนบอกว่าผู้ที่เจ้ามาซอยนี่เขาเจ้า แล้วหน้าเจ้าของหรือยัง แล้วเด้อครับเพราะว่าเพิ่นสิเป็นหน้าหวานผู้เพิ่นบ่หวาน เพิ่นกระดำแบบนี้แหละครับ นี่บ่ซอยกันทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษนะครับ